วิธีทำบรรยากาศดีดี
นี่ให้การเก็บเมื่อกี้เอามากินแล้วที่เก็บเมื่อกี้
อร่อยไหมคะ
อร่อยมาก ไม่กินแปลงมันเพราะว่ามันแก่
อร่อยจริงๆจ้า นี่เขาเพิ่งจะดอกนะคะ
เหนื่อยกับการทำสวนแหละคน
เนี่ย อันนี้ยังไม่ยังไม่เป็นลูก อันนี้เพิ่งจะออกดอกนะคะ แล้วฝักนี้เราเก็บไปแล้วนะคะ เพราะว่าเก็บไปสองชุดแล้วค่ะ
อืมจ้ะ
เนี่ย สวยจริงๆ
ก็จะดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ ยังกินไม่ได้
เนี่ยค่ะ น่ารักมากเลยอะ
อืมจึง
ลูกเขาดกมากเลย ดูดิ ถึงปลายนู่นเลยอะ เขาดกอะ
ดกเยอะมาก
เนี่ย
นี่ลูกนี้ก็จะโตแล้วอืมวันนี้ไอได้จะชวนมาเก็บมะแตง
ไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ ไอดาสิพาเก็บมักแตงเด้อมื้อนี้นะ มักแตงงามๆนี่มักแตงหาได้เก็บแล้วเด้อจ้า
นี่
เลือกเก็บลูกโตๆนะคะ ไป
นี่เป็นหน้า
หาเก็บ หาเก็บ
อ๋อนี่ยังหน่อยๆอยู่เด้อ
ยังน้อยๆอยู่เนาะ หาเก็บหน่อยใหญ่ๆไปเลย
ตุ่มตุ่มตุ่มเอ้ยไม่หล่นมากเลย
นี่ นางหาเก็บมักแตงเด้อ นี่ ลูกเยอะเยอะ
อ่ะ
พอแล้วลูก
นี่
ไป ไป
ไปล้างตีนกันเด้อ
นี่สวยงามมากเลยค่ะ ลูกดกมากเลยนะคะ เนี่ย
ที่ทำ เลอะไปหมดเลย นี่คือตัวที่เราได้มา
นี่ค่ะ
ได้เยอะมาก
ดกค่ะดกจริงๆ
ลูกนั้นก็ใหญ่นะทุกคน
มาดูวิธีทำกันนะคะ วันนี้แม่ มัด
สร้างมะกรูด
เครือมันอยู่นะคะ นี่อันนี้ถั่วนะคะ ถั่วฝักยาว วิธีทำนะคะ
ไปแล้ว
ยิ้มใส่กล้องหน่อย
สนุกมากเลยทุกคน
สนใจมาซื้อได้เด้อว่าติ
สนุกมากเลย สนุกมากเลย กินป้วนหมดเลย
ไฟเปียกมันมันยาก
เจ็บก็ ตกเปื้อนหมดเลย
นี่
ตอนนี้
ถั่วสวยมากเลย
ที่ตก มัน ตกมานะคะทุกคนก็จะ
อีก สิบวันได้เก็บลูกแล้วนะคะ
ก็จะล้ม รีบมาก
นี่นี่กำลังปลูกใหม่ค่ะ
ทางเล็กมาก ดึงเท้าแบบไม่ออกเลย
สวยมากเลย นี่คือสวนหน้าบ้านนะคะ
สนุกกันเหยียบบ่มาก
เดี๋ยวจะพาไปดูข้างหลังบ้านค่ะ
พาไปดูข้างหลังบ้านนะคะ เดี๋ยวพาไปดูข้างหลังบ้านกัน
ไปเลยค่ะ
เอาไม้ไปด้วยเอาไม้ไปกด เอาเอาแตงปักเก็บก่อนนะคะทุกคน
นู่น
ไว้ไม่ได้
นู่นกำลัง
ป้าทำสวนเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ลง นู่นกำลังลงแตงกวาใหม่นะคะ
นี่นะ
น
โดยที่
ี่
ซ้อมไปอย่างนั้นเลยนะคะ
กำลังลงใหม่ค่ะ
นี่ นี่นะคะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ เอาทิ้งไม้ นี่นะคะ นี่ก็คือกบนะคะกบ
นี่ค่ะนี่คือฟาร์มกบค่ะ
กบนะคะ กบกบเยอะมาก มีแต่ตัวอ้วนๆทั้งนั้นเลย
เยอะมากเลย นี่คือหลังบ้าน
นี่ ลมเย็น
ใกล้จะได้เก็บแล้ว เยอะเลย ใกล้จะได้เก็บลูกแล้ว ลูกเยอะเลย